สวัสดีครับธนัช เพชรทองสินนะครับ จากช่องล่ำซำพร็อพเพอร์ตี้ วันนี้ธนัชเองเนี่ยโอ้แต่งตัวเหมือนเกษตรกรมากๆนะครับ วันนี้เพราะธนัชเนี่ย จะพาทุกคนเนี่ยไปชมที่ดินแปลงหนึ่งครับ ที่ดินเนี้ยเหมาะสำหรับการเกษตรเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับทำโคกหนองนายิ่งดีเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยติดถนนลาดยางครับ เส้นที่เป็นเส้นรองนะครับ เส้นไปเวียงสาบ้านสะไมไปเวียงสาครับ เดี๋ยวธนัชเนี่ย จะพาทุกคนนะครับ ไปดูลักษณะพื้นที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวตามธนัชไปนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนสองข้างนะครับ หน้าก็ติดถนนลาดยางนะครับ ขนาดประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นถนนลูกรังนะครับ ไฟฟ้าก็ลากมาประมาณสัก1 กิโลนะครับ แต่มีน้ำในการเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนเนี่ยอยู่ที่ 180 เมตรนะครับ ลึกด้วยกัน 110 เมตรโดยประมาณนะครับ นี่นะครับ ทางเข้านะครับ เนื้อที่เนี้ยแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือทำไร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ปลูกข้าวโพดอยู่ครับ 6 ไร่ 1 งานโดยประมาณครับ ส่วนที่2ก็คือทำนานะครับ 3 ไร่ 3 งานโดยประมาณนะครับ ที่ดินแปลงนี้ 11 ไร่ 2 งาน 96 วา ตั้งอยู่ที่บ้านสะไมตำบลนาซาว อำเภอเมือง จังหวัดน่านนะครับ เสนอขายที่ 1,300,000 บาทนะครับ เข้ามาก็จะเจอนาก่อนเลยนะครับ พื้นที่นาก็ประมาณ 3 ไร่ 3 งานนะครับ ทำนาได้ปีละ 1 ครั้งนะครับ หรือจะให้เช่านะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าจะมีรายได้จากการให้เช่าเนี่ย 5,000 กว่าบาทถึง 8,000 นะครับ นี่นะครับ บริเวณก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ เดินเข้ามาอีกหน่อยก็จะเจอห้างนะครับ จะมีห้างไว้หนึ่งหลังนะครับ นี่มีบ่อน้ำนะครับบ่อใหญ่แล้วก็บ่อเล็กอีก2บ่อครับมีน้ำให้ใช้ทั้งปี ที่สวยมากนะครับติดถนนทางดำ180 เมตรเลยนะฮะเหมาะมากนะครับที่จะซื้อไว้เก็งกำไร หรือว่าทำการเกษตรนะครับ ด้านหลังก็จะมีแปลงข้าวโพด6 ไร่ 1 งานนะครับ นี่นะครับแปลงข้าวโพด นี่บริเวณแปลงข้าวโพดทั้งหมดนะครับ6 ไร่ 1 งาน นะครับไปดูนะครับดินก็เป็นลักษณะดินดีมากครับด้านล่างก็เป็นดินเหนียว นะครับสำหรับ ปลูกข้าวได้เลยฮะแล้วส่วนด้านบนก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะฮะดินร่วนนะครับดินดีมาก นี่นะครับข้าวโพดโตมากแล้ว นี่นะที่ธนัทยืนอยู่นะครับนี่ก็คือถ้าหันหน้าถนนก็อยู่ซ้ายมือนะครับแต่เป็นด้านหลังแปลงนะครับ แปลงนี้ก็ ด้านหน้าทำนาด้านหลังทำไร่นะครับนี่ธนัทชี้ให้ดูแนวเขตนะครับนี่ เป็นไงครับนี่คือไร่ข้าวโพดนะครับ สวยมากเลยครับลักษณะเป็นเนินนิดๆนะฮะถือว่า work มาก ที่ดินแปลงนี้เนี่ยห่างจากวัดสะไมเนี่ย2 กิโลนะครับแล้วก็ห่างที่ว่าการอำเภอเมืองน่านเนี่ยประมาณ20 กิโลนะครับ สนามบินน่านก็22 กิโลครับ วัดภูมินทร์18 โลครับ ของเวียงสาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ14 กิโลครับนะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยไปเส้นเวียงสาครับเส้นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ได้รับโฉนดไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับลักษณะพื้นที่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ11 ไร่ 2 งาน 96 ตารางวาหน้าติดถนน180 เมตรเลยถนนลาดยางเลยนะครับ ด้านข้าง110 เมตรครับ บ่อในพื้นที่3 ลูก นะครับ ทำนาได้ตลอดปีนะครับ พื้นที่นา3 ไร่ 3 งานโดยประมาณ ทำไร่ได้6 ไร่ 1 งานโดยประมาณต้นมะม่วง10 กว่าต้นนะครับ ห้างมีพร้อม เสนอขายที่ 1,300,000 บาทนะครับ ราคาน่าสนใจมากๆนะครับมีโอกาสที่จะ ได้โฉนดนะครับ ที่ทำเลดีราคาดีนะครับ ยังไงเนี่ยแวะมาดูมาชมกันได้ที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วยังไงพบกับธนัช เพชรทองสินและช่อง Lumpsum Property ใน EP ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ธนัช เพชรทองสินนะครับธนัชเชื่อว่าธนัชเนี่ยนำเสนอที่ดิน ต่างๆเนี่ยให้ทุกๆคนได้ดูอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ย หวังว่าวันหนึ่ง คนที่ดูเนี่ย อาจจะได้เป็นเจ้าของมันนะครับธนัชเชื่อว่าที่ทุกที่นะครับมีเจ้าของของมันนะครับ จะไปรู้ได้ไงที่ดินแปลงนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นเจ้าของนะครับ และธนัชก็เชื่อว่า ทุกคนเนี่ยที่มีความจำเป็นต้องขายที่ขายอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านก็แล้วแต่ ทุกคนมีความจำเป็นครับธนัชเนี่ยยินดีเป็นสื่อกลางให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้เจอกันนะครับยังไงติดตามช่องธนัชเรื่อยๆนะครับใครที่ต้องการฝากให้ธนัชขาย ที่ดินขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆติดต่อเบอร์ธนัช ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับกด Subscribe หรือส่งไลน์มาก็ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย